ทายหนังจากคำใบ้เดียว
โจ้เฮียอะไรวะพี่จอมรู้ป่ะ
ไหน เทลลี่ออลวิติง
เตียเรื่อง everything เหรอ
ไม่ใช่
เซฟอัพเหรอ
ถูกต้องเสือบนเรือ
อืมแล้วเอาพาย
ถูกต้อง bye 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 จะ bye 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 ไปแล้ว
ลาลาเลน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไหนเต้นใหม่ดิ
เฮ้ยมันหาตรงนี้แหละ
จะได้แล้วเมื่อกี้
เอ้ยจะได้แล้วจะได้
สายไม่รับคังคังฉีก
เดดพูลเหรอ
ถูกต้องมิดมิดมิด
สามก๊กเหรอ
ถูกต้องชมพูทวีป
Journey to the West เอาดิเอาดิ
ผิด
ผิดหาอะไร
พิหาถูกดิ
ใช่
อ่ะ
เอาชื่อนี้เหรอ
โอ้โหมาเถอะเอ้ยไอ้หนู
วับอะไรอะไรอะไร
The Mask
ถูกต้องเสียงกองลบดัง
ตึงตึง
อึ้ง Not quite my tempo อ่ะ
ไม่ใช่เสียงกองลบดังสนั่น
ชื่อต้องหนังจีน
หนังไทย งั้นเดี๋ยวเฟื่องร้องเต็มเพลงแล้วกันเสียงกองลบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปัดตะตะพีเฮ้แม่ลบเราต้องเต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตน
อ๋อ
ตกดึก
การกล้วยเหรอ
ไม่ใช่ตกดึกข้านั้นป่วยหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลเราต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวแล้วก็ตัดตัดตัด
ร้องได้ยังไงวะ
ลองเป๊ะไหมก็เกือบเป๊ะ
พระนเรศวร
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่หรอถูกต้องหลงเข้าไปในป่า
พี่มาก จูเมนจี้
ถูกต้องเย้
มันควรจะบอกว่าโดนดูดเข้าไปในเกมมากกว่า
แต่พี่จุ้ยตอบถูกนะ
เออว่ะ